รายการ Global ASEAN โดยกวี จงกิจถาวร และปิยรมย์ ทรัพย์สุวรรณ สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
บัวหลวงสิริผลบรรษัทพิบาล ปันผลเหมือนกัน ต้องเลือกที่ใส่ใจมากกว่า สอบถามที่ธนาคารกรุงเทพ กองทุนบัวหลวง โทร 026746488 กด 8
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Global ASEAN ค่ะ วันนี้พบกับคุณกวีจงกิจถาวรและดิฉันปิยรมย์ ทรัพย์สุวรรณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้คุณกวีคงจะเห็นสภาพอากาศแล้วนะคะ ฝนตกน้ำท่วมรถติดมากเลยนะคะ แต่ว่าเรื่องที่เรายังจะต้องพูดคุยกันอยู่ก็คือเรื่องของการเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องยังไงก็ต้องเข้านะคะ คุณกวีคะแต่ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่หลายคนยังคงหวั่นใจก็คือว่าความพร้อมนะคะ ความพร้อมที่บอกกันเหลือเกินว่าทุกประเทศทุกฝ่ายนั้นพร้อมที่จะเป็นประชาคมอาเซียนแล้วในทาง พฤตินัยแต่ว่าในทาง นิตินัยแต่ว่าในทางพฤตินัยนั้นพร้อมหรือยังพร้อมจริงๆหรือยังคะ
คือประเด็นตอนนี้สำคัญมากเพราะว่าการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนยังเหลือเวลาเพียง200กว่าวันเท่านั้นเองนะครับไม่ถึง202วันด้วยซ้ำไปยังมีมาตรการแผนปฏิบัติการที่สมาชิกอาเซียนจะต้องทำให้ครบ
ค่ะ
100% มิฉะนั้นแล้วการเป็นประชาคมอาเซียนก็จะไม่เต็มรูปแบบนะครับเท่าที่ติดตามดูนะครับก็คือยังมี แผนปฏิบัติการอยู่อีกถึง77แผนปฏิบัติการที่จะต้องทำนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะ ยกตัวอย่างให้เห็นว่ามันมีความสำคัญอย่างไรแล้วก็ประเทศไทยควรจะมีบทบาทนำในเรื่องที่จะนำแผนปฏิบัติการของอาเซียนนี้นะครับไป ทำให้เป็นรูปธรรมก่อนที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีก200กว่าวันข้างหน้านะครับ
ค่ะ
คุณปิยรมเนี่ยผมจะยกตัวอย่างให้เห็นเลยนะครับว่า
ค่ะ
อย่างเช่นเสาหลักการเมืองเนี่ยนะครับมันมีทั้งหมดเนี่ย145แผนปฏิบัติการนะครับว่าจะต้องส่งเสริมประชาธิปไตยเคารพสิทธิมนุษยชนแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในอาเซียนมีกลไกต่างๆตกลงทำได้แค่127แผนปฏิบัติการก็คือ
อืม ค่ะ
88%
ค่ะ
นะครับเรื่องแบบนี้เนี่ยพอฟังเราก็จะรู้เลยว่า ตามจริงแล้วอาเซียนก็ไปไกลนะแต่บางเรื่องก็ไม่เอาไหนอย่างเช่น กลไกที่จะแก้ไขความขัดแย้งระหว่างอาเซียนด้วยกันไม่มีความคืบหน้าฉะนั้นทำได้ 88% นะครับในกรณีนี้ก็ต้องทำที่เหลือต่อไป อย่างยกตัวอย่างเสาเศรษฐกิจเนี่ยซึ่งพูดกันมากที่สุด AEC นี่นะครับมันมีทั้งหมดเนี่ยสิ่งต่างๆมาตรการต่างๆแผนปฏิบัติการซึ่งสมาชิกอาเซียนเนี่ยจะต้องเอาไปทำเนี่ยถึง505แผนปฏิบัติการนะครับ
ค่ะ
อันนี้ทำไปแล้วเนี่ย457แผนปฏิบัติการประมาณ 90.5%
อืม
อย่างเช่นการปกป้องสิทธิบัตรการส่งเสริมการค้าการส่งเสริมการลงทุน Single Window การพัฒนายั่งยืนเท่าเทียม อะไรทำนองนี้นะครับ แล้วก็ประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ย สมาชิกอาเซียนก็ยังไม่ได้ทำเต็มที่
ค่ะ
นี่ขนาดเรื่อง AEC ซึ่งทุกคนให้ความสนใจก็ไม่ได้ทำกัน เต็มที่เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมมันมีปัญหาอะไรเพราะว่าสมาชิกอาเซียน ก็รู้ดีว่า อีกไม่กี่วันก็จะถึงประชาคมอาเซียนทำไม ไม่พยายามทำตามแผนปฏิบัติอาเซียนให้ครบถ้วนนะครับ แล้วเสาหลักที่3เนี่ยอย่างสังคมวัฒนธรรมมีถึง339แผนปฏิบัติการคือเราลงรายละเอียดนะทำไปแล้ว328นะครับก็ 96.7% คือเช่นความพยายามที่จะส่งเสริมประชาคมมีศูนย์กลางที่ประชาชนเพิ่มคุณภาพการศึกษาลดช่องว่างความยากจน
ค่ะ
ช่วย คนที่เป็นที่เขาเรียกว่า disability เพิ่มความมั่นคงทางด้านอาหารขจัดโรคระบาดฟังดูแล้วน่าชื่นชมมากนะครับคือบวกลบคูณหารแล้ว จาก600กว่าแผนปฏิบัติการเนี่ยยังเหลือ77แผนปฏิบัติการที่อาเซียนจำเป็นที่จะต้องรีบทำแต่นี้ประเด็นเนี่ยมันมีอยู่ว่าเพราะว่า มีคนบางคนเนี่ยโดยเฉพาะยิ่ง นักธุรกิจหน่วยงานต่างๆก็บอกว่าอาเซียนนี่ ไม่มีความจริงใจในการนำแผนปฏิบัติการไปปฏิบัติเพราะว่าการประเมินผลไม่ค่อยดี บอกว่าทำหรือไม่ทำแต่ไม่มีการบอกว่าที่ทำไปเนี่ยทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ และกี่เปอร์เซ็นต์นั้นเนี่ยคุณภาพเป็นอย่างไรนะครับอันนี้คือประเด็นตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
ทำอย่างไรถึงจะมีการประเมิน การนำแผนปฏิบัติอาเซียนเนี่ยไป ประเมินผลออกมา อย่าง มีประสิทธิภาพและเข้าใจตอนนี้ไม่มีนะครับพอ อาเซียนดูสมาชิกอาเซียนเสนอ แผนการต่างๆบอกว่าทำไปแล้วก็ขีดถูกคำว่าทำไปแล้วเนี่ยทำแค่ไหน มากน้อยอย่างไรไม่มีใครรู้และอีกอย่างหนึ่งแผนปฏิบัติการบางอย่างนะครับไม่ใช่ทำแล้วเห็นผลทันทีอย่างเช่นถ้าพิมพ์เอกสารเพื่อเผยแพร่ งานของอาเซียนที่ทำได้พิมพ์เสร็จก็เสร็จแต่งานบางอย่างอย่างเช่นการพัฒนา Single Window หรือการขจัด ข้อบกพร่องในการส่งออกสินค้าหรือการส่งเสริมการลงทุนนี้จะต้อง ใช้เวลาแล้วก็เป็นมาตรการเพิ่มพูน เป็นระยะระยะนะครับสิ่งเหล่านี้นี่แหละเป็นสิ่งซึ่ง อาเซียนยังไม่ได้ทำ สิ่งที่ scorecard หรือว่าสมุดพกอาเซียนเนี่ยไม่ได้ทำเพราะว่า
อืมค่ะ
ประเทศต่างๆเนี่ยก็ยัง พยายามสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองที่ดีว่า ประเทศเรานะพยายามที่จะนำไปปฏิบัตินะ1 2 3 1 2 3แต่ตามความเป็นจริงแล้วสิ่งที่นำไปปฏิบัตินั้นยังไม่เต็มร้อยครับ
ถ้าจะให้ตั้งข้อสงสัยก็คือว่าถ้าจะให้มีการประเมินแล้วใครนะคะที่จะเป็นคนประเมิน
ก็ สำนักเลขาธิการอาเซียนจะต้องเป็นตัวหลักเป็นตัวยืนนะครับก็เขาก็ได้ประเมินมาแล้ว2ครั้งแต่การประเมินนั้นเป็นการประเมินแบบผิวเผิน ทำหรือเปล่าถ้าบอกว่าทำก็ขีดไม่มีใครไปตรวจสอบว่าทำไปแล้วก็ทำไปมากแค่ไหนมีผลอย่างไรนี่คือสิ่งข้อบกพร่องที่ทางอาเซียน
อืม ค่ะ
scorecard การประมวลผลการนำแผนปฏิบัติการไปใช้เนี่ยไม่ได้ผลครับ
อืมค่ะแล้ว ในประเด็นที่ว่าเรากำลังจะเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยแต่ว่ามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยข้อหลักปฏิบัติอะไรต่างๆเนี่ยแผนปฏิบัติการอะไรก็ยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยคุณกวีคิดว่า เมื่อถึงเวลาเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนจริงๆเนี่ยตรงนี้มันคลาคาซังแบบนี้เนี่ยมันจะเดินหน้าต่อไปยังไงคะ
ใช่ครับมันต้องเดินหน้าต่อไปคาราคาซังแน่น แค่ไหนก็ต้องเดินหน้าต่อไปเพราะมาตรการเหล่านี้เป็นมาตรการที่จะต้องใช้ แรงผลักดันทางด้านการเมืองเข้ามาแก้ไขนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างเช่นมาตรการส่งเสริมการลงทุนมาตรการส่งเสริมทางด้านบริการนี้ต้องใช้ นักการเมืองครับ
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่ไม่ได้ทำนะครับก็จะกลายมาเป็นวาระแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์ในอีก10ปีข้างหน้าหลังจากการที่อาเซียนเป็นประชาคมแล้วนะครับฉะนั้นเมื่อถึงเวลาที่อาเซียนเป็นประชาคมก็ความรู้สึกในหัวเราก็จะบอกเราเป็นประชาคมแล้วถึงสภาพความเป็นจริงยังมีแผนปฏิบัติการที่ทำได้ยังไม่หมดนะครับแล้วก็ต้องทำต่อไปสิ่งเหล่านี้เนี่ยอย่าง77แผนปฏิบัติการที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยก็จะยกยอดไปหลังปี 2015 คืออีก10ปีข้างหน้าเพราะว่ามาตรการเหล่านี้นี่รู้สึกว่าค่อนข้างยากอาเซียนเองเนี่ยก็ยังปกป้องตลาดตัวเองทั้งทางด้านการค้าการลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านบริหารนี่ไม่ยอมให้ใครเข้าไปเลยอย่าว่าแต่เป็น คู่เจรจาเลยนะครับ
ค่ะจากที่คุณกวีเคยพูดในรายการนี้ค่ะที่บอกว่าตอนนี้ประเทศใหญ่อย่างอินโดนีเซียเนี่ยก็หันไปใช้นโยบายรักชาติคืออาเซียนเนี่ยดูเหมือนจะเป็นรองไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา จะเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยเราพยายามจะผลักดันให้ทุกอย่างเนี่ยมันเข้ารูปเข้ารอยแต่พออินโดนีเซียหันไปยึดนโยบายแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะแผ่วลงไปไหมคะ
ก็แผ่วนิดหน่อยเพราะว่าอินโดนีเซียเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนอินโดนีเซียเป็นเสาหลักของอาเซียนการก่อตั้งอินโดนีเซียในปี 1967 นั้นเนี่ยก็มีขึ้นมาในระดับหนึ่งเพื่อต้องการที่ ไม่ให้อินโดนีเซียเนี่ยหลุดพ้นออกจากพื้นที่นะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนกลัวกันว่าอินโดนีเซียเป็นประเทศใหญ่เดี๋ยวถ้าเกิดเป็นเด็กเกเรขึ้นมาแล้วก็จะยุ่ง
ค่ะอืม
ฉะนั้นการมีอาเซียนเนี่ยก็คือการดึงให้อินโดนีเซีย ยักษ์ใหญ่เนี่ยให้อยู่กับร่องกับรอยครับ
คุณกวีคิดว่าปัญหาเกี่ยวกับผู้อพยพโรฮิงญาเนี่ยนะคะที่ไทยมาเลเซียอินโดนีเซียเนี่ยต้องมาแบกรับโดยที่รู้ทั้งรู้ว่าต้นตอเนี่ยมาจากเมียนมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นประเด็นที่เป็นอุปสรรคกับเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
เป็นครับในหลายๆประเด็นนะครับตอนนี้เวลาพูดถึงเรื่องปัญหาเรื่องโรฮิงญาซึ่ง
อืม
เมียนมาไม่ยอมรับถือว่าเป็นคนผิด กฎหมายเข้าเมืองนะครับเขามีแต่คนที่รู้จักกันในคำว่าแบงกอลีคำว่าแบงกอลีก็คือคนมาจากบังกลาเทศนั่นเองนะครับแต่ถ้าใครอยู่ภาคใต้เนี่ยคำว่ากุลีก็คือมาจากแบงกอลีนี่เองนะครับเพราะว่าเราภาคใต้จะมีการใช้ภาษามาเลเยอะเขาก็จะบอกว่าบังกาลีบังกาลีก็คือคนทำงานที่เป็นอิสลามที่มาจากบังกลาเทศนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืมค่ะ
งั้น ประเด็น ของโรฮิงญาเนี่ยจะกระทบกระเทือนการสู่ประชาคมอาเซียนแน่นอนเพราะว่าจะทำให้เห็นความแปลกแยกระหว่างสมาชิกกับเรื่อง โรฮิงญานะครับสำหรับประเทศไทยนี้จะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้ประสานงานให้มีการประชุมพิเศษเมื่ออาทิตย์ก่อนโน้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำได้ดีเพียงแต่ว่ายังขาด action ที่จะมาช่วยประเทศที่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างเช่นอินโดนีเซียมาเลเซียเพราะว่าหลายคนนะครับส่วนใหญ่ต้องการไปที่โน่นส่วนประเทศไทยก็ถือว่าเราเป็นประเทศทางผ่านไม่มีใครต้องการที่จะมาตั้งรกราก
อืม
ซึ่งตามจริงแล้วประเด็นนี้ไม่จริงนะครับมีโรฮิงญาหลายคนนะครับอยากอยู่เมืองไทยนะครับมีครอบครัวเป็นคนไทยแล้วก็ผมเจอบ่อยนะครับแถวบ้านเนี่ย
ค่ะ
คนโรฮิงญาขายโรตีนะครับ
ค่ะ
ได้รายได้ดีแล้วก็มีภรรยาคนไทยนะครับตัวเองก็ออกมาทำมาหากินให้ภรรยาคนไทยเนี่ยดูแลบ้านเป็นชีวิตที่น่าอิจฉาพอสมควรเขาบอกว่าขายโรตีวันละก็ได้กำไร 500-600 ก็เพียงพอแล้ว
อื ม อาจจะเป็นไปได้ไหมคะคุณกวีที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะไปอินโดมาเลเซียเพราะว่าศาสนาก็เหมือนกันพูดภาษาก็แบบเดียวกันแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าก่อนหน้านี้ญาติพี่น้องเขาไปกันอยู่ที่นั่นแล้วเขาก็เลยคิดว่าจุดหมายปลายทางควรจะเป็นที่เหล่านี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องมาเลเซีย อินโดนีเซียเนี่ยเป็น ประเทศที่โรฮิงญาต้องการไป แต่สภาพความเป็นจริงแล้วพวกเขาไปไม่ได้เพราะว่าการที่จะเดินทางไปประเทศเหล่านี้จะต้องใช้เรือที่ดีการเดินทางที่ ปลอดภัยนะครับแต่ถ้าเดินไปมากกว่านั้นเนี่ยก็จะอันตรายฉะนั้นหลายคนเนี่ยเลือกมาลงเมืองไทยประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศทางผ่านแน่นอนไม่มีใครอยากอยู่เมืองไทย นะครับเพราะว่าเป็นเมืองพุทธตามจริงแล้วถ้าถามหลายๆคนเนี่ยหลายคนเลือกที่จะอยู่เมืองไทยเพราะเขารู้ดีว่าประเทศไทยไม่ได้กีดกันทางด้านศาสนาใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ทุกอย่างแต่อย่างไรก็ดีคนก็มักจะลง ความเห็นว่านะครับว่าคนโรฮิงญาเนี่ยจะไปอินโดนีเซียมาเลเซียตามจริงแล้วมีประเทศอื่นซึ่งเขาอยากไปมากอย่างเช่นตุรกีซาอุดีอาระเบียเป็นต้นนะครับซาอุดีอาระเบียนี่มีชาวโรฮิงญามากนะครับแล้วก็
อืม
ตุรกีด้วยครับ
ไปใช้แรงงานนะคะ
ใช้แรงงานแล้วก็ทำงานเล็กๆน้อยๆก่อสร้างครับ
อืมค่ะอีกประเด็นหนึ่งค่ะคุณกวีคะไหนๆเราก็พูดถึงในฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยนะคะก็คือเรื่องที่สหรัฐนะคะจู่ๆเนี่ยก็มีการจะให้เงินช่วยเหลือกับหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แน่นอนนะคะสิ่งที่คนจะพุ่งเป้าความสนใจไปก็คือว่าพยายามที่จะหาสมัครพรรคพวกเพราะว่าตอนนี้จีนเข้ามา เรียกว่าใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากเหลือเกินอิทธิพลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็นี่เป็น สิ่งซึ่งอเมริกานี่ก็พยายามที่จะ สนับสนุนนะครับก็คือ เพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ ของ5ประเทศอาเซียนนะครับซึ่งฉลาดมากที่หยิบเอาประเทศเหล่านี้เป็นเป้าหมายคืออินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์ไทยแล้วก็เวียดนามนะครับซึ่งเป็น ประเทศ สมาชิกเก่าของอาเซียนแทบทั้งสิ้นแล้วก็ประเทศเหล่านี้เป็นประเทศซึ่งมีประวัติยาวนานที่ต่อสู้กับคอมมิวนิสต์นะครับแล้วก็เวียดนามเองตอนนี้ก็ได้อยู่
ค่ะ
ในกลุ่มอาเซียนแล้วก็ได้ฟื้นฟูความสัมพันธ์กับ อดีต ศัตรูหมายเลขหนึ่งคือสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ความร่วมมือระหว่างสหรัฐอเมริกากับเวียดนามนั้นดีมากๆมีการแลกเปลี่ยน การเดินทางของผู้ใหญ่ สองยังมีการ ยกเลิก การหยุดขายอาวุธให้กับเวียดนามซึ่งประเด็นนี้น่าจะทำมานานแล้วเพราะว่า รัฐบาลเวียดนามเนี่ยตอนนี้ขาดเงินในการซื้อ ยุทโธปกรณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรือดำน้ำครับ
ค่ะดิฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนเวียดนามเนี่ยอาจจะได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือเปล่าเพราะว่า ก่อนหน้านี้เวียดนามซื้อเรือจากรัสเซียนะคะจะว่าไปก็3ลำเข้าไปแล้วนะคะแล้วยังจะมาได้ความช่วยเหลือจากสหรัฐอีกคือวางตัวเก่งมากนะคะรับสองทางเลยค่ะคุณกวีคะ
ใช่ครับตามจริงแล้วเวียดนามเนี่ยก็เหมือนไทยถ้าไทยเนี่ยเล่นเกมเป็นเพราะว่าเราเป็นพันธมิตรของสหรัฐนะครับมาเป็นเวลานานแล้วก็ สัมพันธไมตรีเนี่ยมีมาถึง183ปี ส่วนประเทศไทยก็มีความสัมพันธ์อันดีกับจีนนะครับเป็น มิตรสหายกันมาเป็นเวลาหลายพันปีประเทศไทยก็ยังมีสายสัมพันธ์ที่ดีโดยเฉพาะยิ่งเศรษฐกิจกับญี่ปุ่น ประเด็นนี้ตามจริงแล้วประเทศไทยสามารถเล่น การเมืองหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า real politics เนี่ยได้อย่างดีปรากฏว่า
อืมค่ะ
เวียดนามตอนนี้ชิง โอกาสไปหมดแล้วเพราะว่าเวียดนามก็เป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ดีกับรัสเซีย ถึงแม้ว่าจะเป็นคู่อริจีนแล้วก็ตอนนี้ฟื้นฟูความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาจนสหรัฐอเมริกายกเลิกการขายอาวุธให้กับเวียดนามซึ่งทาง เวียดนามเองก็ดีใจแต่ปรากฏว่าถึงแม้ จะอนุญาตให้ขายอาวุธเวียดนามบอกว่าเราไม่มีเงินที่จะซื้ออาวุธจีน ขอโทษซื้ออาวุธสหรัฐเพราะว่าอาวุธสหรัฐนี่มีราคาแพงครับ
ค่ะ อืมค่ะ คือในประเด็นของฟิลิปปินส์เนี่ยยังพอเข้าใจนะคะว่ายังไงเสียเนี่ยเขาก็เป็นพันธมิตรใกล้ชิดกันแต่ในประเด็นของไทยเนี่ยเขาจะมาช่วยเหลือเราทางด้านอาวุธเหรอคะในเมื่อตอนนี้ก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่าสหรัฐเนี่ย ไม่ยอมรับรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารนะคะ
ใช่ครับสวจอห์นแมคเคนเนี่ยเขาเป็น วีรชนนะครับของสหรัฐอเมริกาฉะนั้นเวลาเขาพูดอะไรเนี่ยคนจะให้ความนับถือแล้วก็เขาก็บอกว่าตามจริงแล้วเนี่ยไอ้เงินจำนวนนี้เนี่ยประมาณ425ล้านเหรียญเนี่ยใน
ค่ะ
ระยะเวลา5ปีนะครับเขาก็เสนอออกมาว่าจะผ่านเป็นกฎหมายปลายปีนี้
ค่ะ
แล้วก็ต้องการมอบเงินเหล่านี้ไม่เยอะหรอกครับถ้าเปรียบเทียบ กับเงินช่วยเหลืออื่นๆเนี่ย
ค่ะ
ก็อยากจะให้อินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์ไทยและเวียดนามเนี่ย นำไปใช้ในการเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ แล้วก็ ก่อสร้างนะครับในเรื่อง พื้นที่นี้ก็หมายถึงว่าฟิลิปปินส์เนี่ยคงจะเอาเงินไป ก่อสร้าง ตึกในที่มีข้อพิพาทในทะเลจีนใต้นะครับซึ่งเท่ากับเป็นการยุให้อาเซียนแตกกันนั่นเองในประเด็นนี้ผมคิดว่าจะต้องระมัดระวังมากนะครับแล้วก็ผมเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าถ้าสหรัฐเนี่ยผ่านเป็นกฎหมายแล้วก็เสนอเงินช่วยเหลือไทยในลักษณะนี้ประเทศไทยควรปฏิเสธนะไม่ควรไปรับเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเรารับเนี่ยก็เท่ากับยอมรับว่าจีนเนี่ยเป็นคู่อริตามที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้มองไว้ตลอดในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาหลังจากเศรษฐกิจของ จีนเนี่ย ได้ดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจที่2แทนญี่ปุ่นครับ
ค่ะแล้วถ้าไม่รับนี่มันจะกระทบกระเทือนความสัมพันธ์ไหมล่ะคะ
ผมคิดว่า กระทบแต่จะกระทบมีผลเนี่ยในทางที่ดีมากกว่าเพราะว่าถ้าเรารับไปเงินทองก็ไม่เยอะเท่าไหร่กับทำให้เราเนี่ยเสียศูนย์เสียความน่าเชื่อถือในสายตาของคนจีนซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้นเพราะว่าความสัมพันธ์ไทยจีนจะต้องมีความเชื่อมั่น ไว้เนื้อเชื่อใจในระดับสูงครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่คาใจค่ะคุณกวีคะในกรณีที่ตอนนี้เนี่ยไทยก็พยายามอย่างยิ่งยวดเลยนะคะในการที่จะจัดการกับพวกขบวนการค้ามนุษย์นะคะรวมถึงการจับกุมนายทหารระดับสูงเนี่ยคุณกวีคิดว่ามันจะส่งผลดีไหมคะในการพิจารณาการขึ้นบัญชี เกี่ยวกับการค้ามนุษย์ที่ตอนนี้เราอยู่ที่เทียร์ 3อะค่ะ
มีผลดีครับมีผลดีเพราะว่ามันแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเอาจริงในเรื่องการจะ ลักลอบค้ามนุษย์นะครับในอดีตมีการพูดกันแต่ไม่มีการจับ
ค่ะ
ตัวใหญ่นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมีการจับตัวใหญ่ ในชุดสีเขียวสีกากีเนี่ยทำให้สหรัฐเนี่ยประทับใจว่าเราทำจริงแล้วก็ไม่ได้ทำเพื่อประชาสัมพันธ์นะครับตามจริงแล้วถ้าดูไปในช่วง1ปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยได้เพิ่มมาตรการต่างๆรวบรวมศูนย์ประสานงานต่างๆเข้ามาเพื่อที่จะปรับปรุงนะครับ แก้ไข เรื่อง การลักพามนุษย์นะครับให้ หมดสิ้นในแผ่นดินไทยนะครับฉะนั้นจะเห็นว่าความสำคัญในเรื่องนี้นะครับรัฐบาลไทยให้มากๆแล้วก็รัฐบาลไทยเนี่ยควรจะใช้กรอบอาเซียน เข้ามาช่วยลำพังเองคนไทยงานนี้เนี่ยทำไม่ได้รับเละเลยนะครับ
อืมค่ะแต่ว่าในประเด็นค้ามนุษย์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ไทยเจ้าเดียวเพราะว่าไปเจอทางฝั่งมาเลเซียด้วยที่มีทั้งค่ายกักกันมีทั้งหลุมศพเนี่ยคุณกวีคิดว่าฝั่งมาเลเซียเนี่ยจะเจออะไรมากกว่าเราไหมคะ
โอ้ยทางฝั่งมาเลเซียเนี่ยเลวร้ายยิ่งกว่าฝั่งไทยครับเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับโรฮิงญานี่ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นมานานแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็เรื่องการกดขี่แรงงานทางฝ่ายมาเลเซียเนี่ยมีเยอะแล้วก็มีมานานกว่าประเทศไทยเพราะว่าแรงงานพวกนี้ถูกใช้อย่างหนักใน ไร่ น้ำมันนะครับที่ทาง รัฐบาล
พวกสวนปาล์มใช่ไหมคะ
ใช่ทางรัฐบาล
อืม
ของมาเลเซียเนี่ย เปิดโอกาสให้ผู้นี้เข้ามานะครับแต่ระยะหลังเนี่ยมีขบวนการค้ามนุษย์เข้ามาจึงทำให้มีการใช้พื้นที่ชายแดนระหว่างไทยมาเลเซียโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นที่กักกันของคนโรฮิงญาซึ่งไม่ยินยอมแล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินตามที่เขาเรียกร้องนะครับจึงทำให้เสียชีวิตกันเยอะแล้วก็ เจ้าหน้าที่ของสองประเทศนี้นะครับที่ คอร์รัปหรือ ใช้เป็นมาตรการรีดประชาชนนะครับโรฮิงญาเนี่ยชัดเจนเลยว่าใช้พื้นที่ของทั้งสองประเทศครับ
ค่ะงั้นก็แสดงว่าในช่วงที่กำลังจะพ้นวาระของนายกรัฐมนตรีนาจิบลาซักเนี่ยน่าจะลงจากตำแหน่งอย่างไม่สวยเลยนะคะที่สำคัญสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งจะมีข่าวว่าเขาไม่ยอมไปร่วมการประชุมสำคัญนะคะที่เหมือนจะเป็นเวทีให้เขาแก้ตัวด้วยซ้ำนะคะว่าไอ้เรื่องกองทุน อัปยศทั้งหลายเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ว่าปรากฏว่าตัวเขาไม่ไปแล้วนายกรัฐมนตรีมหาเทโมฮัมหมัดเนี่ย โดนลากตัวออกจากห้องประชุมด้วยใช่ไหมคะคุณกวีคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นสถานการณ์การเมือง ภายในของมาเลเซียซึ่งนายกรัฐมนตรีนาชีพไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเกิดเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามหาเดโมฮัมหมัดเนี่ยก็ยังโจมตีประวัติแล้วก็
อืม
กล่าวถึงความไม่ชอบมาพากลของนายกรัฐมนตรีคนนี้นะครับก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามหาเดโมฮัมหมัดเนี่ย
ค่ะ
รัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีของมาเลเซียมาเป็นเวลานานนะครับฉะนั้นเวลาเขาพูดอะไรเนี่ยประชาชนจะให้ความนับถือแล้วก็ ฟังนะครับฉะนั้นตอนนี้ตัวเองเนี่ยเป็นข่าวทุกวันนะครับ วิพากษ์วิจารณ์นาจีฟแล้วก็ทุกคนเองเนื่องจากข่าวมันแห้ง
อืม
พอเวลาอดีตนายกรัฐมนตรีมหาเดชพูดอะไรก็เอามาหลีก
อืม
เลยครับเข้าใจได้
ค่ะ อืมค่ะเรื่องนี้เป็นประเด็นที่เราต้องติดตามกันต่อไปแต่ว่าวันนี้เวลาของ Global ASEAN หมดลงพอดีค่ะขอบคุณคุณกวีจงกิจถาวรและดิฉันปิยรมย์ทรัพย์สุวรรณลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย